เลือกเกษียณไม่ได้ แต่เลือกเป็นได้ วัยเกษียณสูงวัย คุณไม่สามารถจะไปกำหนดเวลาได้ว่า คุณจะเป็นเวลาไหน มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของโลก แต่คุณมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้ ในสิ่งที่คุณอยากเป็น โดยไม่มีขีดจำกัด ลองเลือกงานในสิ่งที่คุณรักมากที่สุด แล้วทำมัน คิดเสียว่าคุณเกิดมาเพื่อทำมัน ฝึกฝนจนเก่ง เป็นผู้เชี่ยวชาญ มันจะทำให้คุณเป็นคนสามารถพิเศษ เหมือนอย่างเกษียณวัยหลายๆคน อย่างเช่นครูอลิศ ครูพี่ปา ความชำนาญพิเศษที่มีเงินร่ำรวยค่ะ สามารถที่โดดเด่น มันจะสร้างชื่อเสียงให้คุณ แล้วสิ่งที่ตามมาเหนือความต้องการของคุณคือความร่ำรวย นี่แหละสิ่งที่คุณเลือกได้ ถ้าสนใจ อย่าลืมติดตามได้ที่เพจรวยก่อนเกษียณด้วยออนไลน์ บายครูพี่ถา ว่าทำไมพี่ถาถึง เลือกเกษียณไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะคะ ขอบ